สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทางประเทศไทยนะครับ สบายดีพี่น้องทางสปปลาวนะครับ ซินจ่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับเนาะ นะครับพี่น้องทาง อินโดนีเซีย มาเลเซีย กัมพูชานะครับ แล้วก็ พี่น้องทางต่างประเทศไปเฮ็ดงานต่างประเทศพร้อมเด้อนะครับเนาะเนาะสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เอ่ยและไม่ได้เอ่ย <laughs> เอาเมื่อนี้ได้เมนูประจำช่องคือเก่าครับพี่น้องนะเนื้อ มาสดสดคือเก่าใหม่ๆคือเก่าบ่ผิดหวังนะครับสำหรับช่องบ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับเนื้อนี่ต้องสดเน้นไปที่ความสดนะครับคันบ่สด บ่เอามา กินโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งหรอกนะครับเนาะมื้อนี้ได้เนื้อ สันในพี่น้องนะเนื้อเสือร้องไห้ ได้ไข่หลังนะครับขาดบ่ได้แซ่บแล้วก็ได้ตับพร้อมพี่น้องนะ <laughs> มาสี่อย่างนะเนื้อเสือนี่กินบ่เบิดดอกพี่น้องนะเดี๋ยวจะไว้เฮ็ดเมนูต่อไปคือย่างนะพี่น้องเด้อเราติดตามชมนะครับ ย่างพ่อ ดาดๆย่างพ่อเยิ้มๆเฉมๆนะครับ แจ่วเพียเขาก็ได้แล้ว นะครับนะเข้มข้นแห้งแจ่วเพียเนี่ย นะครับ นะผักผักเข้ามาเป็นสวนนะครับหลายอย่างหลายชนิดเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวมีอย่างแน่เดี๋ยว ฮอดยาม กินไปเราเพชรก็สิบอกพี่น้องไปนำนะครับเนาะ ยังบ่ทันได้หั่น เดี๋ยวเฮาไปหั่นก่อนพี่น้องนะครับแล้ว มานั่งกินนำกันมาเด้อมาเด้อพี่น้องผู้ใด อย่าตื่นกำลังตื่นบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้ากะมาฟ้าวมาหาบ่าวเพ็ชรครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่ง อุ้ยสดๆใหม่ๆ ครับ มาได้เวลาแล้วพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องจวดๆนะอื้อ <laughs> หั่นเรียบร้อยจวดเลยบัดนี้โอ้ยแมงวันนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้เถอะ นี่นะครับอันนี้เนื้อสัน ใส่ลงไปเนื้อเสือครับพี่น้อง ไข่หลัง มื้อนี้เครื่องในได้ติก ไข่หลังเด้อพี่น้อง ไข่หลังกับตับ ตับนะ ใส่ลงไปพริกหนึ่งเม็ด กระเทียมโอ้หัวใหญ่เนาะกระเทียมนอนน้อยๆเนาะนี่พี่น้องเอาเนื้อสันใส่อีกตอนหนึ่งคำน้อยโพด <laughs> นี่จิ้มข้นๆเลยพี่น้องเบิ่งราดลงไปเลยมาเป็นหั่นใส่ใส่พร้อมเลยพี่น้องใส่ได้มันขอดขอดใส่นะมาเป็นหั่นตอนบางๆก็ผสมใส่แจ่วเพียนี่นี่เบิ่งพี่น้องผักข้าวพี่น้องบักไงแกงขมอืมอืมสิหยาบตั้งแต่เนื้อเสือเด้อพี่น้องเนาะอื่นบ่หยาบเนื้อสันในก็บ่หยาบปานใดอิหยังอะพี่น้องรถล่มทางโค้งบ้านหน้าบ้านบ่าวเพ็ชรมาแล่นเฮาโอ้คักพี่น้องเยี่ยมมากมีเสือร้องไห้เอาตอนเดียวพอเสือร้องไห้มันหยาบพี่น้องเอาเนื้อสันสองนี่ไข่หลังไข่หลังก็สองตับอันหนึ่งพริกเม็ดใหญ่ๆเด้อพริกนี่คำเขาไปก่อนกระเทียมนี่ราดลงไปจิ้มมา ใบบักตูมพี่น้อง หอมเปรย์ ผักแพรวเบิ่งเอาวางแป๊บเดียวแห้วแล้วพี่น้องเบิ่ง แดดร้อนหลาย ข้าง นี่ ครับ เสือร้องไห้ ไข่หลัง โอ้พี่น้องรวมมิตรลงไปนี่ละ พริกเม็ดหนึ่งใหญ่ๆได้เห็นพริกอะ กระเทียม ขาดสามสิบกีบคันแน่หน้าเนาะพี่น้อง ข้าวตอง เป็นไง น้ำครับพี่น้อง วันหยุดสบายสบายนะครับค่อยกินไปเด้อพี่น้อง โอ้แมงวันคือหลายแท้มื้อนี้ปกติคือบ่หลาย อืม โอ้ย ไม่แค่เลย นี่ เอาจุ่มเลย อืม อืม เสือฮ้องไห้นี่ หยาบแห้งพี่น้อง ต้องหั่นบางๆเลย โอ้คัก อืม เสือร้องไห้ โอ้ ข้นดีขนาดพี่น้องแจ่วมื้อนี้ อืม นี่ ลงไป อึ๊บ พริกเม็ดนึง อืม อืม แมงวันเนาะ โคตรโพดเลย แดดก็ บดบดแดดแดดอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยฟ้าก็ได้ เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดด พี่น้องเอ้ยกล้องก็สิห่างแล้วล่ะนะครับถ่ายไปก็บ่ได้นะครับ มันพัง กินไปจนเบิดแล้วนะครับ ค่อยมาเบิ่งแล้วเบิ่งถ่ายบ่ได้ อืมผู้ใดแขวบ่ดีอย่าสรรหาเด้อพี่น้องเสือเนี่ย โอ้โห หยาบหลายเหนียวหลาย นะ เบิดเกลี้ยงพี่น้อง โอ้กินน้ำก็แซ่บกินข้าวแซ่บพี่น้อง <laughs> บ่ได้ตัดออกหรือตัดหยังเด้อพี่น้องโอ้ยกล้องบ่าวเพ็ชรนี่ นะมันฮ้อนหลายพี่น้องถ่ายต่อเนื่องกันเกินสิบกว่านาทีแล้ว อ่าแบตเตอรี่มันสิฮ้อนเฮ็ดให้เครื่องดับไปเลยนะครับ เอาพี่น้องนะครับเมนูประจำช่องนะครับซอยจุ คือเก่านะครับแซ่บโอเสือคือเก่านะพี่น้องนะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรมาตลอดนะครับเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรตลอดไปเด้อพี่น้องนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บโอเสือพี่น้อง